The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106 สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ดร.พี รพีรัตน์ ธนวัฒน์พรกุลนะครับ กันทุกวันศุกร์นะฮะ เวลาประมาณ บ่าย 2:30 นะครับ กับรายการ The Practical Life นะฮะ ก็ศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ พบกันเป็นประจำนะฮะ ก็นี่ก็จะเป็น ต้นเดือนศุกร์ต้นเดือนของเดือนมิถุนายนนะครับ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะฮะ จริงๆแล้วมันก็ไม่เชิงต้นเดือนนะ มันก็เข้ามาสัปดาห์ที่2แล้วแหละ แต่มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ปีนี้ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจริงๆนะครับ ก็ อะไรที่ทำค้างๆเอาไว้ก็ต้องเร่งหน่อยนะครับ เรายังเหลืออีกเวลาอีกครึ่งทางไม่มากนัก เป้าหมายที่วางเอาไว้ เอามาทบทวนกันด้วยนะฮะ ว่าตอนนี้ถึง ส่วนไหน จุดไหนของเส้นทางแล้วบ้างนะครับ โอเคนะครับ สำหรับศุกร์สุดสัปดาห์นี้นะฮะ ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะครับ รอบนี้จะเกี่ยวข้องกับ เรื่องใหม่ๆ งานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะครับ สำหรับคนที่สนใจ ที่จะทำงานในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนนะครับ ก็คือเรื่องของ Green Jobs Green Jobs เนี่ยก็คือมาแรงมากครับ ก็ถือว่าถ้าแปลเป็นไทยก็ตรงไปตรงมานะครับ งานสีเขียว ไม่ได้หมายความว่าเป็นงานด้านเกษตรกรนะฮะ อย่าเข้าใจผิด หรือเป็นงานที่ต้องใส่เสื้อสีเขียวไม่ใช่นะครับ แต่เป็นงานที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ สายงานที่เกี่ยวกับความยั่งยืนนะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับว่า Green Job เนี่ยหรืองานสีเขียว หมายถึงการจ้างงาน ในส่วนงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการรักษาฟื้นฟูคุณภาพสิ่งแวดล้อม นะครับ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืน โดยงานเหล่านี้จะมุ่งเน้นไปเรื่องของการจัดการกับความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อม การลดการใช้ทรัพยากร การส่งเสริมการใช้พลังงานทางเลือกพลังงานสะอาดนะครับ หรือแม้กระทั่งการนำแนวทางปฏิบัติ ที่เกี่ยวกับความยั่งยืนไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ เป็นต้นนะครับ ก็ เราก็เห็นนะครับว่าสภาวะแวดล้อมในปัจจุบันมันก็แย่ลงเรื่อยๆนะครับ มันก็เลยเกิดขึ้น เมื่อมีปัญหาก็เกิดงานขึ้น ก็ถือว่าเป็นเรื่อง ปกติ แต่เนื่องจากปัญหาในขนาดของปัญหามันไม่ได้เป็น ปัญหาผมหมายถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ได้เป็นปัญหาที่เกิดเฉพาะใน ที่ใดที่หนึ่งหรือประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้น เป็นปัญหาที่กระทบกันทั่วโลก ดังนั้นเทรนด์ของงานสีเขียวหรือ Green Job เนี่ย ถือว่าเป็น โอกาสที่ใหญ่มากนะครับ มหาศาลมากความต้องการนะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยงานสีเขียวเนี่ยจริงๆก็มีอยู่มาตั้งนานแล้วนะครับ ก็หาพบได้ในภาคส่วนต่างๆ แต่ถ้าในยุคนี้ก็จะเห็นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการใช้พลังงานหมุนเวียน หรือว่างานที่เกี่ยวกับการเพิ่มหรือปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานนะครับ หรือแม้กระทั่งในงานด้านการ จัดการบริหารจัดการของเสีย นะฮะ หรือรูปแบบของเกษตรกรรมแบบยั่งยืน หรือแม้กระทั่งในอุตสาหกรรมการก่อสร้างก็มีการก่อสร้างแบบที่ อิงเรื่องของ Green Building เช่นเดียวกันนะครับ และยังรวมไปถึงงานด้านที่ปรึกษาที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนอีกมากมายนะครับ เศรษฐกิจสีเขียวงานสีเขียวเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ มันมีข้อมูลทางสถิติ เกี่ยวข้องกับตลาดงานและความต้องการงานสีเขียวเนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับว่า งานด้านพลังงานทดแทนเนี่ย เป็นภาคส่วนที่ ถือว่าตอนนี้ มีความสำคัญมาก เพราะว่าแหล่งพลังงานทดแทนหรือแหล่งพลังงานทางเลือกเนี่ย เป็นที่ต้องการ แทบทุกประเทศเพราะทุกคนก็อยากจะลดการใช้พลังงานที่มาจาก fossil fuel นะพวกน้ำมันเลยนะครับหรือก๊าซธรรมชาติ เขามีการสำรวจนะครับทาง IRENA นะ IRENA เนี่ยครับ International Renewable Energy Agency เนี่ยเขา บอกว่าเนี่ยความต้องการบุคลากรในด้านที่เอาเข้าไปทำงานใน ด้านธุรกิจพลังงานหมุนเวียนเนี่ยในปี 2020 ที่ผ่านมามีถึง 12 ล้านตำแหน่งนะครับทั่วโลก เติบโตทุกปีนะปีละประมาณ 5-6% และยังมีความต้องการสูงขึ้นทุกปีนะครับ ถัดมานะครับอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับ Solar Energy นะหรือว่าเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์หรือ Solar PV นะ PV ก็ย่อมาจาก Photovoltaic นะฮะก็การเติบโตด้านนี้ก็เติบโตเช่นเดียวกันนะครับมีการจ้างงานนะ เพิ่มขึ้นประมาณ 18% ทั่วโลกนะครับโดยในช่วงปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ย ซัดไปเกือบ 4 ล้านตำแหน่งนะครับ โดยมาแรงก็คือผู้เล่นนะครับที่ มีความต้องการบุคลากรด้านนี้ก็คือด้าน ประเทศฝั่งเอเชียเรานี่เองนะครับโดยพี่จีนนี่นะครับ ที่ มีความต้องการบุคลากรด้านนี้เยอะมากนะครับ ถัดมาก็คืองานด้านพลังงานลมนะฮะก็มีการจ้างงานจาก ทุกแห่งหนทั่วโลกนะครับแต่ว่าอาจจะน้อยกว่า อุตสาหกรรมหรืองานด้านที่เกี่ยวข้องกับโซลาร์เซลล์อันนี้ของพลังงานลมเนี่ยก็คือมีการจ้างงานกันประมาณ 1.2 ล้านคนทั่วโลกนะครับก็อาจจะเพิ่มไม่ได้เยอะมากเมื่อเปรียบเทียบกับด้านโซลาร์เซลล์ก็เข้าใจได้ว่า ไม่ใช่ทุกภูมิประเทศนะครับไม่ใช่ทุกประเทศที่สามารถ ใช้พลังงานลมได้อย่างเต็มที่แล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนนะฮะอย่างประเทศไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้แพร่หลายมากนะแต่ก็มีนะครับโรงไฟฟ้าที่มาจากพลังงานทางเลือกก็คือพลังงานลมนะฮะแต่ว่าบ้านเราเนี่ยเหมาะสมกับพลังงานแสงอาทิตย์มากกว่านะครับ งานด้านถัดมาก็คือเป็นงานที่เกี่ยวกับ ประสิทธิภาพการใช้พลังงานนะครับเขาก็บอกว่าโอกาสงานด้านนี้มันอยู่แทบทุกอุตสาหกรรมเลยนะฮะมีการจ้างงานทั่วโลกอยู่ประมาณ 11.5 ล้านคนเพราะว่าในแต่ละธุรกิจเนี่ยก็อยากจะมีการปรับปรุงประสิทธิภาพของเครื่องจักรอยากใช้พลังงานน้อยๆแต่ได้เอาพุตเยอะๆใช่ไหมครับ ไองานลักษณะนี้มันรวมไปถึงการปรับปรุงอุปกรณ์ภายในอาคาร แล้วก็นอกอาคาร การใช้ระบบแสงสว่างที่มีประสิทธิภาพหรือใช้พลังงานทางเลือกที่เกี่ยวกับธุรกิจในอาคารเป็นต้นนะฮะหรือธุรกิจในอุตสาหกรรมนั้นๆนะครับ ในกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้าและก็ขนส่งที่ใช้พลังงานสะอาด อันนี้ก็มาแรงเช่นกันนะครับ เขามีการคาดการณ์ว่าในปี 2573 นะครับ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะสามารถสร้างแรงงานเพิ่มขึ้นได้ถึง 10 ล้านตำแหน่งทั่วโลก อันนี้ผมว่าจริง ทุกวันนี้ก็ รถไฟฟ้าก็เข้ามามีบทบาทกับชีวิตประจำวันเราเยอะขึ้นนะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมถัดไปก็คือกลุ่มการก่อสร้างสีเขียวนะครับ ก็ภาคการก่อสร้าง ในประเทศเราหรือต่างประเทศก็เติบโตอย่างเรื่อยๆนะครับ เติบโตกันเรื่อยๆนะครับ ก็มี ในการก่อสร้างอาคารตามมาตรฐานใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีการพูดถึงการก่อสร้างที่เป็นอาคารเขียวนะหรือ Green Building นะฮะ แต่ละประเทศก็จะมีมาตรฐานที่แตกต่างกัน แต่ว่า ด้วยเทรนด์ของ climate change ก็ดี ด้วยเทรนด์ของ sustainability ก็ดีนะครับ การก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ก็หนีไม่พ้นก็จะต้องไปอ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างสีเขียวนะครับ ซึ่งเขา แค่ในประเทศสหรัฐนะ ก็มีความต้องการของ บุคลากรในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างสีเขียวก็ปาไป 3.3 ล้านตำแหน่งนะ ในบ้านเรานี่ก็ต้องการอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่างานโครงการขนาดใหญ่หรือแม้กระทั่งในภูมิภาคนี้ก็ต้องการบุคลากรด้านนี้นะครับ งานด้านถัดไปก็คือเกษตรกรรมแบบยั่งยืนนะครับ ก็ยุคที่ เกษตรอินทรีย์นะครับ เพิ่มขึ้นมากมายนะครับ การใช้ พื้นที่ใช้สอยทางการเกษตรแบบมีประสิทธิภาพ ประหยัดน้ำนะครับ เพิ่มผลผลิตโดยใช้พื้นที่น้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแนวทางของเกษตรกรรมแบบยั่งยืนสมัยใหม่ ในต่างประเทศเราจะเริ่มเห็นเยอะครับ ไม่ว่าจะใช้หุ่นยนต์ใช้อะไรก็ดีนะครับ หรือใช้โรงเรือนแบบปิดเพื่อควบคุม พวกอากาศสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้ได้ผลผลิตเยอะๆ ก็มีแล้วนะครับ บ้านเราก็เริ่มมีแล้วเช่นเดียวกัน แต่ก็อย่างว่าครับบ้านเราอาจจะช้านิดนึง เพราะว่า ในด้านของเทคโนโลยีนะการเข้าถึงเทคโนโลยีแล้วก็ต้นทุนอาจจะยังสูงอยู่ เมื่อเปรียบเทียบกับ การใช้แรงงานเนาะ สุดท้ายนะครับเป็นงานด้านที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจหมุนเวียนและการจัดการของเสียนะก็เศรษฐกิจหมุนเวียนก็ circular economy นะครับ เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้มีการเอาขยะไปรีไซเคิลเอาขยะไป กลับมาเป็น raw material ในการเอาไปผลิตใหม่ หรือผลิตเป็น สินค้าหรืออุปกรณ์ประเภทอื่นๆนะครับ ในธุรกิจที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยเขามีการประเมินเอาไว้ว่าจะมีความต้องการ งานนะครับในปี 2573 ทั่วโลกถึง 18 ล้านตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับ จะเห็นได้ว่าข้อมูลทั้งหมดนะครับที่หยิบยกมาเนี่ย ถึงแม้ว่าบางอันจะเป็นข้อมูลอ้างอิงจากข้อมูลที่มีอยู่ในช่วงปี 2020 ถึง 2021 นะครับ แต่ด้วยอัตราการเติบโต ของสายงาน Green Job หรืองานด้านอาคารหรืองานด้านเกี่ยวกับงานสีเขียวเนี่ย ถือว่าน่าสนใจจริงๆครับ ใครที่อยากจะลองเปิดใจ หรือว่าเปลี่ยนสายงานผมว่า ต้องดูนะครับต้องลองนะครับเพราะสายงานด้านนี้เนี่ยเปิดกว้างนะครับไม่ได้หมายความว่าต้องจบมาโดยตรง ก็สามารถทำได้เพียงแต่ว่าเราก็ต้องมีความรู้พื้นฐานดังต่อไปนี้นะครับเช่นความรู้พื้นฐานด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็ต้องรู้บ้างนะไม่ว่าจะเป็นผลกระทบ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่กระทบต่อมนุษย์สัตว์หรือว่า ก๊าซเรือนกระจกอะไรต่างๆนะครับเรื่องของมลพิษกฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมพวกนี้จริงๆแล้วหาอ่านได้นะครับ จริงๆแล้วมันก็มีหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานที่เราทำอยู่ด้วยนะครับความรู้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทนพลังงานสะอาด กลุ่มพลังงานหมุนเวียนเช่น solar wind hydro นะครับอะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้องรู้ด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นเรื่องของทักษะการวิเคราะห์ข้อมูลและการวิจัยพวก Research Skill Data Analysis เนี่ย มันเป็นข้อมูลที่ต้องใช้นะครับเพราะว่าการมีความรู้เชิงที่เกี่ยวด้านสิ่งแวดล้อมด้านพลังงานสะอาดเนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องเอาความรู้เรื่องการวิเคราะห์การวิจัยมาใช้อยู่ดี ความรู้เรื่องของ Project Management ก็จำเป็นมากเพราะพวกนี้ก็จะทำเป็นโครงการทั้งนั้นนะครับถ้าเราเป็นคนทำงานด้านสายโปรเจกต์อยู่แล้วนะครับก็มีแต้มต่อก็ไปต่อยอดความรู้ที่เกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมด้านพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนเนี่ยก็จะไปต่อเข้าสู่วงการ งานสีเขียวได้เช่นเดียวกัน ส่วนงานด้านอื่นๆที่ต้องมีพื้นความรู้นะครับอย่างเช่นเป็นผู้ตรวจสอบผู้ประเมินด้านสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้อาจจะเป็นความรู้เฉพาะด้านนิดนึงหรือการทำรายงานเกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืนเช่นกลุ่มของ sustainability reporting metric ต่างๆอย่างปัจจุบันเขาจะใช้ Global Reporting Initiative หรือว่า Carbon Disclosure Project นี้ก็จะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับก็ต้องเสียสตุ้งสตังค์นะเพื่อทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับ เรื่องของการสื่อสารแน่นอนเพราะว่าการจะขับเคลื่อนเรื่องงานสีเขียวเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องการสื่อสารกับการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ แล้วก็ต้องมีทักษะเรื่องของ problem solving critical thinking นะฮะ รวมไปถึงความรู้เรื่องกฎหมายต่างๆนโยบายมาตรฐานสิ่งแวดล้อมระดับท้องถิ่นระดับชาติและระดับนานาชาตินะฮะสุดท้ายงานด้านนี้มันทำงานเป็นทีมก็ต้องมีความรู้เรื่องของ collaboration แล้วก็ teamwork ด้วยนะฮะ คือข่าวดีเนี่ยของการทำงาน ถ้าเกิดเราสนใจนะครับอยากจะทำงานในวงการด้านงานสีเขียวเนี่ยทักษะที่ผมพูดมาข้างต้นเนี่ยจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องไปเรียนเพิ่มเติมเป็นปริญญาก็ได้นะครับ เขามีแหล่งความรู้ดีๆให้ค้นหามากมายนะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกเรียนทางออนไลน์ได้หรือเลือกดูจาก แหล่ง ที่เขาเปิดสอนเปิดเรียนแต่ต้องดูเรื่องของการ รับรองของเขาด้วยนะครับแล้วต้องเป็นแหล่งที่น่าเชื่อถือด้วยอย่างที่ผมเรียนเนี่ยก็จะมี จาก Coursera เนี่ยจะมีหัวข้อดีๆเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งมีสถาบันดังๆระดับโลกเนี่ยมาสอนเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ sustainability หรือไอ้เรื่องที่เกี่ยวข้องที่จะเอาไปใช้กับงานด้านสีเขียวได้ ถือว่าเป็นแหล่งความรู้ที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีเวลามีงบประมาณนะครับ อยากจะลงเรียนเป็นปริญญาก็ไม่ว่ากัน เพื่อจะให้ได้ทั้งความเข้าใจเชิงลึก ได้ทั้งการลง field การปฏิบัติ แล้วก็ได้ network เพิ่มเติมที่เราจะได้เข้าสู่วงการและก็สายงานนี้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นไปดูได้นะครับที่ AIT นะครับ Asian Institute of Technology ก็เป็นสถาบันที่อยู่ในประเทศไทยเรานี่แหละ ใกล้ๆกับธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ก็ที่นี่เขาจะเป็น มีการศึกษาระดับ โทกับเอกนะฮะ โดยมีโปรแกรมที่เกี่ยวข้องและน่าสนใจเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Environmental Engineering and Management Climate Change and Sustainability นะฮะ หรือ Development and Sustainability พวกนี้ก็ตรงประเด็นเลยครับ เรียนด้านนี้มาหางานสายนี้สบายเลยครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ย เป็นการเรียนแบบ international นะครับ เรียนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีทุนการศึกษาให้กับคนที่สนใจด้วย แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ ว่าเงื่อนไขเขาเป็นอย่างไรนะฮะ นี่ก็เป็น อุตสาหกรรมใหม่นะครับ เศรษฐกิจสีเขียวงานสีเขียว ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือก สำหรับอาชีพของพวกเราเหล่าคนทำงานนะครับ ก็เลยอยากเอามาฝากให้พวกเราเห็นว่านี่คือโอกาสอีกเส้นทางหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางใหม่ ที่คนยังเข้าไปอยู่ในวงการนี้น้อย และที่สำคัญความต้องการของบุคลากรในสายอาชีพนี้ยังต้องการ เยอะมาก ในด้าน demand มันสูง supply มันน้อย ก็เป็นโอกาสสำหรับใครที่มองเห็นโอกาสนี้แล้วก็สนใจในงานด้านนี้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ Green Job ก็มี เท่านี้นะครับ ใครที่สนใจจะให้ผมมาพูดคุยเรื่องอะไร ก็สามารถแนะนำมาได้ทางช่องทางเพจมนุษย์เงินเดือนใหม่นะครับ inbox มาได้เลย สำหรับศุกร์นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ศุกร์หน้า สวัสดีครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106